สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรวันนี้นำเสนอมันม่วงต้มขิงนะคะ นี่คือมันม่วงนะคะ ที่ปอกแล้ว แล้วก็นำมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่คือขิงนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบที่จะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นใส่มันม่วงลงไปค่ะ ใส่ขิงลงไปนะคะ จากนั้นก็ต้มมันม่วงนะคะ จนมันม่วงนิ่มและสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจึงค่อยใส่น้ำตาลค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หมั่นช้อนกรองออกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเช็คนะคะ ว่ามันม่วงนิ่มหรือยังนะคะ ด้วยการใช้ส้อมจิ้มนะคะ มันม่วงนิ่มแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้มันม่วงนิ่มแล้วนะคะ แล้วใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันม่วงต้มขิงค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามค่ะ มันม่วงต้มขิงนะคะ กินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ทั้งจากตัวขิงแล้วก็ตัวมันม่วงนะคะ และคุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ